การเขียน prompt ให้ได้คำตอบแบบชาญฉลาดใน ChatGPT เป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากให้รู้ว่า 80%ของมือใหม่ที่เริ่มใช้ตัว ChatGPT เนี่ยเขาจะพิมพ์คำสั่งแบบง่ายๆนะครับพี่นุกตอนเริ่มต้นเนี่ยพี่นุกเอาแบบนั้นแหละก็ง่ายๆเช่นสมมติว่า รบกวนช่วยแนะนำแผนการตลาดสำหรับ ธุรกิจของฉันหน่อยแบบนี้ง่ายๆ ซึ่งคำตอบที่ได้มาก็โอเค ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ลึกซึ้งนะครับ ดังนั้นนะฮะ เพื่อให้เราได้คำตอบที่มันชาญฉลาดและก็ตรงใจมากยิ่งขึ้น พี่นุกแนะนำนะฮะให้ใช้ framework นี้ในการเขียน รับรองว่าคุณจะได้คำตอบที่มันดีขึ้นเนาะ พี่นุกเรียกว่าเป็น framework RCOT นะครับ RCOT มันคืออะไร มันก็ประกอบด้วย role นะครับ context นะครับ O ก็คือ output สิ่งที่เราจะได้ออกมาเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ T ก็คือ tone of voice นะครับ มาดูแต่ละตัวว่ามันคืออะไรนะครับ role เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าบทบาทเนาะของว่าตัว ChatGPT เนี่ยว่าเราต้องการจะให้เขาอะตอบเราใน รูปแบบของใครนะ เช่นสมมติว่าบทบาทของใครละกันอะอย่างตัวนี้นะพี่นุกก็หยิบมาให้เนาะมันก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 ตัวนะครับ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะ แต่ 10 ตัวอันนี้พี่นุกก็ถือว่าครอบคลุมแล้วนะครับหนึ่งคือ copywriter อันเนี้ยเขาจะเอาไว้ใช้ในการที่จะไว้เขียนพวกแบบแคปชั่นโฆษณาอะไรต่างๆ แบบนี้เขาเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่เป็นอย่างเจ้าของแบรนด์นะฮะนักการตลาดต่างๆ อันเนี้ยเขาจะเลือกกันใช้เนาะเอาไว้เขียนพวกบทความต่างๆเป็น copywriter อันเนี้ยจะทำให้แบบบทบาทของ ChatGPT ออกมาได้ดีเขียนได้ดีละกันนะฮะตัวแรกเนาะ2 Content Creator อันนี้เราจะเอาไว้ใช้ในการสร้างสรรค์นะครับ พวกเกี่ยวกับพวกแบบสคริปต์วิดีโอหรือว่าเป็นพวกแบบไอเดียในการโพสต์นะครับ การวางแผนต่างๆ อันนี้พี่นุ้บอกว่า ถ้าเราให้บทบาทเขาแบบนี้มันจะทำงานได้ดีขึ้นเช่นสมมติว่าใครเป็นแบบเจ้าของช่อง TikTok เนาะเจ้าของเพจนะหรือว่าเป็นพวกแบบบรรดาแบบโซเชียลมีเดียเจ้าของโซเชียลมีเดียต่างๆ อันนี้ให้ใช้มุมมองนี้เนาะเป็น Content Creator นะครับ3คือ Marketing Strategist นะ อันนี้ถ้าเราต้องการจะทำแผนการตลาด ถ้าเรามอบบทบาทเรื่องของคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตลาด อันนี้เวลาเราได้เป็นพวกแบบการวางแคมเปญหรือการมองหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีความแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาไว้ใช้กับตอนที่ใครเป็นแบบคนที่เป็นแบบทำเป็นแบบพวกนักการตลาด Marketing นะฮะ SME เนาะ Agency หรือว่าเป็นผู้บริหารแบรนด์ อันนี้พี่นุกบอกว่าอันนี้ใช้งานได้ดีนะครับเนาะ Marketing Strategist นะครับหรือจะเป็นลักษณะของแบบ Social Media Manager เฮ้ยอันนี้โอเคนะ เอาไว้ใช้ในเรื่องของการวางแผนตารางการโพสต์นะครับการเขียนเนื้อหาแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าเราวางเอาไว้ให้นะครับเขาจะกลายเป็นคนเก่งด้านนั้นทันทีนะเอาไว้ใช้กับลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของเพจแอดมินหรือว่าเป็นพวกแบบ digital agency เนาะในการวางแผนนะเราเลือกใช้แบบนั้น นี่ต่อไป ข้อ 5 นะครับ ตัวนี้ product description writer อันนี้เราก็จะเลือกเอาไว้ใช้ในเรื่องของการทำให้เวลาพูดถึงตัวสินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือว่าน่าซื้อเนี่ย อันเนี้ยเราเอาไปใช้งานนะ อันนี้เหมาะกับตอนที่เวลาใครมีจะต้องลงเป็นพวก detail ลงสินค้านะในพวก Shopee Lazada เอ้ยอะไรเงี้ยพี่นุ่มบอกว่าโอเค หรือจะเขียนเป็นพวก เนื้อหาเอาไปโปรโมทนะครับ เป็น information อันเนี้ยให้บทบาทเขาเป็น product description writer อันนี้ก็จะดีนะ มันจะออกมาเป็น fact ออกมาเป็นความจริงเนาะไม่มีอารมณ์แฝง อันนี้จะดีนะครับ ข้อ6ฮะ customer support assistant อันนี้คือเหมาะนะกับการที่เวลาเราจะตอบพวกแบบลูกค้านะครับ ช่วยตอบแชทเนาะเพราะบางทีเนี่ยคนเราอ่ะเวลามันมีอารมณ์นะ การตอบแชทจะไม่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเราให้แบบ AI เนี่ยมาช่วยคิดนะครับเขาจะมีสติมากกว่าเราอะแล้วหลังจากนั้นอะตอนที่คำตอบมันออกไปมันจะดูsoft มันจะดูละมุนนะครับ แล้วก็แนะนำโน้มน้าวทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อของเรามากยิ่งขึ้นนะอันนี้นะครับ เหมาะกับคนที่มีการแชทเยอะๆหรือว่าเป็นคนที่ต้องมีการ inbox บ่อยๆเนาะ7คือ SEO specialist นะครับ อันนี้เหมาะกับการที่เวลาต้องการเขียนพวกคอนเทนต์เขียนอะไรต่างๆ ให้มันติดในอันดับเนาะใน Google นะครับ มีเรื่องของพวกแบบ keyword เขียนบทความที่มี SEO อันนี้คือแบบมันจะเก่งมาทันทีนะครับ อันนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการดึงดูดลูกค้าด้วยให้คน search แล้วมาเจอเรานะครับ ต้องใช้บทบาทของตัว SEO specialist นะครับ 8 คือ business consultant ถ้าเป็นมุมนี้นะฮะเขาก็จะมีความฉลาดเนาะในการวิเคราะห์เกี่ยวกับผู้แบบธุรกิจเรื่องของโมเดลธุรกิจ SWOT analysis อะไรต่างๆ พวกนี้นะ หรือเป็นพวกแบบ business model canvas อะไรเงี้ยเลือกใช้ตัวนี้ก็จะดีมากๆเลย นะครับข้อ9นะฮะเป็นแบบ teacher เป็นโค้ชนะครับ อันนี้เขาก็จะเหมาะกับการที่จะทำเป็นพวกเกี่ยวกับพวกคอร์สออนไลน์นะครับ ออกแบบเนื้อหาการสอนต่างๆ พี่มองว่าบริบทต่างๆเหล่านี้มันจะดูดีมากขึ้นนะคนที่จะเหมาะกับการใช้เนี่ยก็เป็นแบบครูวิทยากรนะครับ ต่างๆ เหล่านี้นะ เลือกใช้แบบนี้จะดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ 10ฮะ data analysis assistant เฮ้ย อันเนี้ยถ้าเรามีข้อมูลนะ มี Data แล้วเราต้องการจะให้เขาช่วยสรุปนะครับ หรือว่าทำเป็นพวก dashboard ต่างๆ อันเนี้ยความสามารถจะโดดเด่นก็จะเก่ง เห็นปะขนาดบทบาทยังมีเป็น 10 แบบเลย ดังนั้นถ้าเราเติมลงไปนะครับ มันจะทำให้คำตอบที่ได้มาเนี่ยมันดูดี แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอันสุดท้ายเนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก data analysis เนี่ย อันเนี้ยดีมากๆเลยนะ ต่อมาฮะ เมื่อกี้พี่ลูกพูดถึง RCOT R คือ role พูดไปเมื่อกี้แล้ว ต่อไปคือ C คือ context นะครับ คุณคือใครต้องการอะไรอยากได้อะไรนะครับ และกลุ่มเป้าหมายคือใครนะ อันนี้มันจะเป็นการช่วยเหลือเรานะครับ ยกตัวอย่างนะ ในการที่เราจะพิมพ์บอก context หรือว่าบริบทที่เราต้องการนะครับ เช่นเราบอกว่าเราคือบริษัทผลิตขนมปังขนาดใหญ่นะครับ ต้องการทำโปรโมชั่นเพิ่มยอดขาย 2 เท่าในช่วงสงกรานต์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มครอบครัวที่มีลูกอายุ 8-10 ขวบ การที่เราเขียนบริบทลงไปเนี่ยมันจะทำให้โจทย์เนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วก็แน่นยิ่งขึ้นทำให้ เวลาตอบเนี่ยมันจะพยายามนึกภาพตาม แล้วก็พยายามจะหยิบยกเอาสถานการณ์ หรือหยิบตามโจทย์ที่ได้มาเนี่ยมาทำงานได้ดีขึ้น นะฮะตรงนี้เลยอยากจะบอกเลยนะ context ตัวนี้สำคัญ เราอาจจะละเรือไปเนาะเพราะว่าเหมือนเวลาเราไป brief ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วแบบ brief สั้นๆนะไปขอเพิ่มยอดขายให้หน่อยเพิ่มยังไงเพิ่มกี่เท่าเพิ่มช่วงไหนกลุ่มเป้าหมายเป็นใครเห็นปะถ้าเป็นคนที่เขาทำงานดีๆนะครับเขาส่วนใหญ่เขาจะมี feedback กลับมาอย่างเงี้ยเขาจะไม่บอกว่าอ๋อโอเคทำตามที่เธอบอกเขาจะมีการย้อนกลับไป ดังนั้นครับ context จะเป็นการบอกภาพรวมทั้งหมดว่าเราต้องการอะไรเนาะหรืออีกแบบหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น เราคือเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเห็นปะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมันปลูกได้หลากหลายรูปแบบเลยบางคนจะปลูกข้าวปลูกมัน แต่อันนี้เราเลือกบอกว่าฉันปลูกทุเรียนนะ ต้องการทำโพสต์โปรโมทขายทุเรียนเกรดส่งออกจากสวน โดยกลุ่มเป้าหมายคือคนไทยอายุ 25 ปีขึ้นไปที่มีรายได้สูงเห็นไหม อันนี้เป็นการระบุลงไปแบบชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้เวลาเขียนโพสต์ออกมาเนี่ย มันก็จะไปนึกคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายว่าเฮ้ยเขาอยากจะฟังแบบไหน ซึ่งสมัยก่อนนะศาสตร์แบบนี้เราคิดหัวแทบแตกเนี่ยบางทีก็คิดไม่ออกนะครับ แต่พอมีตัว ChatGPT อ่ะมันจะเขียนให้เราแบบเป็นโค้งเป็นแควเลยเนี่ยพี่นุ๊กมองว่าดีมากๆเลยนะ ตรงนี้ โอเค ต่อไปครับคือ output นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 แบบด้วยกันนี่เยอะมากเลยนะ โดยทั่วๆไปนะครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบลักษณะเป็นข้อความธรรมดา อันนี้ไม่ต้องอะไรมากเลย อันนี้เขาบอกว่าเป็น สิ่งที่เป็นแทบจะเป็นแบบว่าท่ามาตรฐานท่า default เนาะซึ่งเราจะใช้ให้เขาบอกว่าอธิบายนะฮะข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรานะที่เราอยากจะรู้เนาะส่วนใหญ่ข้อ1เนี่ยมันจะมาเองนะครับ2คือแบบ bullet point หรือว่าเป็น list list นะฮะอันเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายเนาะเหมือนเวลาเราไปดูสรุปพวกข่าวดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาชอบทำเป็น bullet point นะ เช่น 1 2 3 4 A B C D หรือแบบเป็นขีดเป็นขีดเวลาอ่านมันอ่านง่าย นะครับเนาะแล้วก็ข้อ3ครับคือแบบตารางแบบ table อันเนี้ยคือเวลาเราทำนะครับมันจะจัดออกมาเป็นรูปแบบเป็นฟอร์ม เป็นตาราง พี่นุ๊กมองว่าอันเนี้ย มันจะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้ามันต้องมีการ compare มีการเปรียบเทียบนะครับ มันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็น่าสนใจ หยิบเอาไปใช้ต่อในตัว Excel อะไรเงี้ยได้เลยนะครับเนาะเอาไปนำเสนอนะ 4 คือรูปแบบของสคริปต์นะครับผมว่าเขียนบทนะสำหรับเกี่ยวกับพวกแบบ TikTok YouTube นะฮะ เขียนสคริปต์การไลฟ์อะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของข้อ5นะฮะก็คือการโพสต์โซเชียลนะครับ แล้วก็บอกไปเลยบอกเฮ้ยรบกวนช่วยเขียนโพสต์ลงใน Facebook ลงใน LINE ลงใน IG อะไรพวกนี้คือเขาก็จะเขียนมาแบบชัดเจนนะครับเพื่อให้มันเหมาะกับงานเนาะ6คือเขียนโค้ดนะครับนี่เห็นปะเอาพูดออกมาเป็นรูปแบบของโค้ดก็แสดงว่าเอาไปใช้งานในการสร้างเป็นเหมือนเป็นเว็บ หรือว่าเป็นแอปอะไรก็ได้เนาะซึ่งอันนี้ฮะก็คือจะเหมาะกับนักพัฒนานะครับเห็นไหมเขายกตัวอย่างช่วยเขียนโค้ด Python ดึงข้อมูลจาก Google Sheet แบบนี้ก็คือได้เช่นกันอินโฟกราฟิกนะฮะหรือว่า outline นะฮะก็คือให้เขาสร้างมาเป็นตัวอินโฟกราฟิกก็ได้ เช่นสมมติว่าเรามีเป็นพวกข่าวสารความรู้เนาะมีอยู่ 6 ข้ออะไรเงี้ยเราบอกว่ารบกวนช่วยทำอินโฟกราฟิกภายใต้หัวข้อนี้ให้หน่อย ถ้าเรามีละเอียดนะครับเขาก็จะทำออกมาเป๊ะๆตามนี้เลย แต่ว่าตอนนี้นะถ้าเป็นเรื่องของภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับต้องให้เวลาเขานิดนึง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยรับรองว่าเป๊ะทุกตัวนะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยไอเดียในการทำเนี่ยพี่นุ่มมองว่าเขาเก่งนะเหมือนคนทำเลย อย่างน้อยๆเราเอามาเป็นแบบโครงสร้างเป็นร่างให้บอกว่ากราฟิกไปทำต่อแบบนี้ก็ถือว่าได้นะครับข้อ8ฮะคือ framework นะครับอันนี้มันจะเป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยเช่นเวลาที่เราจะทำการเขียนโพสต์แบบเป็นแบบเชิง storytelling นะครับอันนี้เขาจะมีให้เลือกใช้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับถ้าสงสัยนะอยากจะรู้นะครับเราก็แค่ไปถามเพิ่มเติมนะบอกว่าเฮ้ยรบกวนบอกว่าสร้างเนื้อหานะครับเขียนเนื้อหาต่อไปนี้ให้ออกมาอยู่ใน framework อะไรนะครับถ้านิยมใช้กันเยอะๆนะในแบบ part ออนไลน์นะครับคือเรียกว่าเป็นรูปแบบประเภทที่ถ้าเป็นคนเรานะคนไทยเนี่ยจะคุ้นชินที่สุดก็คือเป็น framework ประเภทเขาเรียกว่าเป็น PAS PAS ก็คือเป็นพวกแบบว่า problem มีปัญหาแล้วก็ขยี้ปัญหา แล้วก็สุดท้ายก็เจอ S ก็คือ solution นะครับแบบที่เราเจอเนี่ยพวกบอกว่า TV Direct นะอันนี้คือจะเป็น framework ที่เขาบอกเนาะ ต่อไปก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับว่า Markdown HTML นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายเกี่ยวกับพวกแบบสายพัฒนาเนาะหรือว่าจะเป็นไฟล์เป็นกราฟิกนะครับอันนี้เราสามารถแบบให้เขาทำออกมาได้เลยนะครับเป็นรูปแบบไฟล์ โอเคเอาพูดก็จะเยอะนิดนึงนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น tone of voice นะเราต้องการให้ผมว่ามันออกมาเป็นในรูปแบบยังไง เช่นสมมุติว่า professional นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นแบบว่าเป็นทางการนะฮะอันนี้เขาก็จะเลือกใช้เนาะในรูปแบบของเวลาทำเป็นพวกรายงานอะไรต่างๆนะหรือถ้าเป็นแบบ friendly เป็นกันเอง อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการที่เอาไปใช้ในพวกแบบว่าบรรดาพวกแบบโซเชียลต่างๆนะครับนี่จุดพลังจุดไฟ motivate เนาะอันนี้ก็คือเหมาะกับการที่ไปทำโพสต์เพื่อให้คนรู้สึกแบบฮึกเหิมมีกำลังใจอยากทำต่อนะหรือ funny ตลกตลกอะไรพวกนี้ก็คือจะเอาไว้ให้แบบคนแชร์แบบสนุกสนุกขำๆนะครับนี่สไตล์นี้ได้เนาะสไตล์ตลกตลกนะฮะ ไอ้พวกนั้นนอกเหนือจากนี้นะฮะก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของเรานะครับเนาะเช่นแบบ emotional นะมีแบบว่าดึงดราม่าอะไรต่างพวกนี้คือได้หมดเลยนะครับ luxury ดูแบบสวยงามสง่างามเนาะก็เหมาะกับแบรนด์พรีเมียมนะครับเขาจะเลือกใช้คำพูดที่แบบว่าดูแล้วหรูหราหมาเห่านะฟังแล้วแบบว่ารู้สึกดีนะฮะรู้สึกแพงนะครับแล้วก็playful youthful นะครับก็คือเขาเรียกว่าสนุกสนานวัยรุ่นนะครับหรือแบบจะให้บอกว่าใส่เป็นพวกแบบอีโมจิอะไรเงี้ยลงไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ดังนั้นครับลองมาดูตัวอย่างนะฮะว่าถ้าเราจะเขียน prompt เนาะโดยใช้ framework RCOT เนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงอย่างตัวนี้นะครับพี่นุกนะบอกไปเลยว่าตัวอย่างการสั่ง prompt นะครับคุณคือ Marketing Strategist ที่เชี่ยวชาญการตลาดนะเห็นไหมได้ role ละเกี่ยวกับอาหารเห็นไหมเราระบุชัดเจนไปว่าเป็นเรื่องอาหารนะครับโดย context ก็คือบริบทก็คือโจทย์ของเรานะฮะก็คือ เราเป็นบริษัทผลิตขนมปังขนาดใหญ่มีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มครอบครัวที่มีลูกอายุ 8-10 ขวบ มีทั้งเป้าหมายมีบอกด้วยว่าเราเป็นใครต้องการอะไรเนาะซึ่ง เนี่ยเราอยากได้ output นะครับซึ่ง output ตัวนี้จะผสมผสานกับสิ่งที่เราต้องการก็คือรบกวนช่วยคิดโปรโมชั่นเพิ่มยอดขาย 2 เท่าในช่วงสงกรานต์เพื่อใช้กับโซเชียลมีเดียของเราอันได้แก่ Facebook Page และ TikTok เห็นไหมอันนี้คือเป็นการใส่ output ที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็ผสมผสานกับสิ่งที่เราอยากได้ละกันเอาง่ายๆนะโมเดลไอ้พวกนี้พี่นุกมองว่าที่ตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการจะให้แบบเราใส่แบบครบๆนะครับแต่ถ้าบางตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอาจจะเกินความจำเป็นไปเช่นคำว่าแบบ tone of voice อะไรเงี้ยอันเนี้ยถ้าเราไม่ใส่เราจะปล่อยว่างๆก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องใส่ทุกอันแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องใส่นะเช่นต้องขอให้ภาษามันออกมาให้มีความแบบว่านุ่มนวลสุภาพอะไรเงี้ยเราใส่ไปนิดนึงอันนี้มันจะทำให้เวลาตัวเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่ได้มาจากตัว ChatGPT เนี่ยมันตรงใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้ไปโยนถามนะครับเขาจะตอบเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู โอเคมาถึงหน้าจอนี้นะฮะเดี๋ยวพี่นุกลองดูนะครับพี่นุกใส่ prompt ไปปื๊ดนี่เมื่อกี้เลยนะฮะ ตามที่ Copy มาเลยนะฮะคุณคือ Marketing Strategist ที่เชี่ยวชาญเรื่องการตลาดเกี่ยวกับอาหารนะครับเราคือบริษัทผลิตขนมปังขนาดใหญ่โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือตามนี้แล้วก็รบกวนช่วยคิดโปรโมชั่นเพิ่มยอดขาย2เท่าที่สงกรานต์ขอให้ภาษาที่สื่อสารกับลูกค้าออกมาในแนวสุภาพนุ่มนวลนะครับปึ๊บกด enter ลงไปนะลองดูสิครับได้เลยครับพี่นุกผมจะออกแบบแคมเปญโปรโมชั่นนะนี่แนวคิดแคมเปญออกมาเลยนี่เห็นปะ เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของนักการตลาดนะครับขนมปังสุขใจเติมรอยยิ้มสงกรานต์อิงคอนเซปต์ช่วงเวลาแห่งครอบครัวอู้ฉลาดนะเนี่ยนะครับโปรโมชั่นที่เขานำเสนอนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าซื้อ2แถม1เฉพาะขนาดใหญ่ใช่ปะแจกคูปองลด 20% แจกชุดของเล่นเสริมพัฒนาการนะครับลูกค้าที่ซื้อ399เห็นปะมันเป็นการ upsell เนาะทำให้แบบว่าคนอยากซื้อเยอะขึ้น คอนเทนต์สำหรับโพสต์นะครับแนวสุภาพนุ่มนวลนะฮะโพสต์1สุขสงกรานต์เติมเต็มช่วงเวลาดีๆของครอบครัวนะครับในช่วงสงกรานต์นี้ขอเชิญทุกคนมาสร้างรอยยิ้มได้ขนมปังสุขใจที่อบสดอร่อยใหม่เห็นปะนิ่มนวลปะล่ะแล้วก็พิเศษมีโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ตรงนี้นะครับ นี่ได้ถึง20 เมษายนนี่นะครับนี่มีโพสต์2ด้วยนะฮะเนาะสงกรานต์นี้มีขนมไม่ยังซื้อ2แถม1หารับของเล่นพัฒนาการ เห็นไหมครับ นี่แล้วเขามีต่อยอดด้วยว่าเนี่ยต้องการให้ออกแบบ roadmap คอนเทนต์7วันก่อนระหว่างวันสงกรานต์ให้ด้วยไหมครับได้เห็นปะนี่ต่อยอดได้เลยนะ ออกแบบให้หน่อยเห็นปะมันมีต่อยอดให้ด้วยนะครับ นี่แล้วลองดูนะครับ อันนี้คือความสามารถของ ChatGPT นะ นอกเหนือจากการที่เขาตอบคำถามแล้วเขายังสามารถที่ต่อยอดได้อีกนะฮะอันนี้เก่งเห็นปะ roadmap 7 วันนะฮะ ก่อนสงกรานต์เห็นไหมเปิดตัวแคมเปญใช้ภาพโทนอบอุ่น โอ้ น่าสนใจเนาะแล้วก็ day 2นะฮะรีวิวลูกค้าเรื่องราวต่างๆ ไม่หลุดธีมเลยนะครับ จะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะเนาะ day 3เมนูนี่ day 4วันสงกรานต์โพสต์อวยพรพร้อมไฮไลท์นะ แล้วก็มี behind the scene ด้วยวันที่ 5 นะครับ วันที่ 6 รีวิวลูกค้า วันที่ 7 ก็คือขอบคุณลูกค้าอู้เก่งมากๆเลย เห็นไหมครับ ให้ผมออกแบบแคปชั่นแต่ละวันให้ครบเลยไหมเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นปะมันจะมีคอนเทนต์ที่ออกมาแบบได้เรื่อยๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเรามี RCOT โมเดลหรือเป็น RCOT Framework นะครับ จะทำให้ได้คำตอบที่ดีๆ แบบนี้นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันนะครับ